สวัสดีค่ะวันนี้พี่น้องป้องไปนะคะ อ่าอยู่กับน้องผู้น้อยคิวแตกนะคะเบอร์นี้พี่น้องค่ะไปซื้อต้นไม้ไม่อีกแล้วพี่น้อง ทั้งหมดนี้นะคะสองพันบาทนะคะ ไปซื้อต้นไม้มาหลายพี่น้อง เอามาตกแต่งบ้านนะคะ แล้วราคาถูกมาก อันนี้ต้นละ
มาอย่าเปิดปิดประตูเล่นลูก
ปิดประตูเร็วๆ เข้าไปอยู่ข้างในเด็กน้อยน่ะ ต้นละหกสิบบาทพี่น้องอันนี้แม่นี่หกสิบบาทนะคะ อันนี้ต้นละเป็นเพื่อนแถมให้อันนี้ต้นละ ห้าสิบบาทนะคะซื้อมาปลูกต้นใหม่นะคะพี่น้องเดี๋ยวให้หน่อยเป็นคนลงถ่ายแป๊บนึงนะผืนสภาพไปอันนี้นะคะพี่น้องครับไปเปลี่ยนน้ำให้มันเป็นน้ำทะเลนะคะให้เป็นสีฟ้ามันจังเล่นได้นะคะ สั่งบลูซีมานะคะ เพราะว่า น้ำมันเป็นสีขุ่นๆนะทุกคนก็มาคอมเมนต์นะเพราะว่ามันเป็นสีขุ่นๆนะคะมันเป็นน้ำมันเป็นน้ำอะไรเถอะเป็นน้ำดินเหนียวมันก็เป็นสีนี่แหละพี่น้อง ข้องดินดังคือดินบันอยู่นี่
นี่ด่า
ดินดาด เออมันเลยเป็นสีนี่พี่น้องค่ะฝนตกพร้อมนะคะ มาสิพามาเห็ดอันนี้ปันเบิง นี่นี่คนลงถ่าเด้อ เดี๋ยวเอ๋ยสิพานี่นี่เป็น
ใช่อะไรอีแม่
เดี๋ยวสิพานี่นี่เป็น
ใช่อะไรอีแม่
ไปมุดน้ำผู้ใดแม่ สู้แม่เพิ่นเบิงในหั่นน่ะอีแม่เพิ่นเศร้าป่วยพุ่นเห็นจะบอกแล้วอยู่แล้วเศร้าบ่น่ะพุ่น พุ่น ขี่สลิงขับไปฮอดพุ่น เฮ็ดหยังน่ะแม่ เบิ่งต้นไม้ซื้อมาเต็มหลังรถเด้อ <laughs> เบิ่งจะเปลี่ยนน้ำทะเลก่อน เขาบอกว่าให้ซีนอันนี้ลง ไปไปครับ บีน้ำ
หยอดทีละหลายหลายหลายจุดเขาว่าหยอดทีละเดียวนิดเดียว
เขาต้องหยอดออกมันบอก ว้ายว้าย อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อันนี้ ทุกคนต้องไปซื้อเด้มันมันทำให้สัตว์แข็งแรงด้วยนะคุณสมบัติมันเยอะมาก
แป๊บนึงเดี๋ยวสวยมาก
เป็น เป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมนะครับบำบัดน้ำนะครับสัตว์ก็ก็อ่าไม่เป็นอันตรายนะครับคนก็ไม่เป็นอันตรายนะครับสามารถใช้แบบ นำแบบ ไปใส่บ่อที่เลี้ยงปลาเลี้ยงสัตว์ต่างๆเพื่อส่งออกขายได้นะครับ อืมสั่งใน Shopee ราคาถูกมาก ผงบลูซีนะครับสีน้ำจะเป็นสีน้ำทะเลเลย น้ำทะเลแบบเนี้ยสีเนี้ย สีแงงนี่ นะคะแต่ว่าก็ขึ้นอยู่กับสีน้ำของแต่ละพื้นที่นะครับถ้าเกิดสีเข้มก็จะใช้ปริมาณเยอะหน่อยหรือว่าจะต้องใช้ปูนขาวแบบทำให้น้ำตกตะกอนก่อนอะไรเงี้ยนะครับแต่ว่าเราจะลองใส่ไปเลยนะครับได้เท่าไหนเอาเท่านั้นนะครับ ก็เอาสีแบบนี้เนาะธรรมชาติธรรมชาติ
งูป่า งูมันกินกบกินแม่ แม่งูป่ามากินเงินเกียรติเจ้านะ เที่ยวไว้นำอยู่ตุ้มต่อมตุ้มต่อมน่ะ ไม่คิดได้สวย ขวดนมนะพี่ขึ้นมาเลย ลมมันพัดลงไป ก็ต้องตีมันกับน้ำมันตีจ้ะถ้าถ้าเป็นน้ำมันจะไม่ตีถ้าเป็นผงจะตีตีแล้วก็ออก จะมาดูกันนี้มือเพื่อน
เอาไก่มาตัดไปหากันเอากันไก่ยกคน อันนี้เวลาไม่มี
ใกล้ๆอยู่ในลิ้นชัก
เขาจะเสิร์ฟก่อน
ลิ้นชักอัน
นี่ มันจะปลูกหมดเลย
มันจะมีป่ายอยู่ว่ากันไกลถ้าอ่านโหลด
เศรษฐีพันล้านนี่ พี่น้องเขาจะเอาเขาจะถอดเม็ดมันไปกล้า อันนี้คือมันคือคือมันสามารถอันนั้นได้เกิดได้ เพาะขายกันเลยตัวนี้ เม็ดตัวนี้มันเกิดได้เลยนะคะนี่ทุกคน เอาไปปลูก วานถิ่มไปโหลด เดี๋ยวมันก็สวยเองนะคะ
อันนี้เดี๋ยวนะ มันอยู่คนละฝั่ง ฉันตั้งใจจัดให้มันอยู่คนละฝั่ง เวลาไปใส่
คุณเรื่องกกใหม่เรื่องกกไหนวะทำงาน โตจะไปเอาปากกระจกก่อน เดี๋ยวเอาปากกระจกก่อน
มานั่งเบิง เปิดไฟดีกว่านะ
ก็ย่างขึ้นมาเลยซื้อ อันนี้เพื่อนบอกว่า เราตัด ตัดตัดไม่อยากให้มันโตก็ตัดแล้วก็ไปไปไปอันนั้นได้ เขาสามารถที่จะเอาไปอัน ชำได้แกบอกนะคะทุกคนเขาก็ได้ลงทุนที่จะซื้อตัวใหม่ประมาณนี้มาก
ที่บัวมันเขียนชื่อได้ด้วยนะนะมันมีมันมีป้ายให้เขียนด้วย ใช้ชอล์กเขียนนะครับ ชอล์กสีสีแบบมินิมอล มีคนสนใจด้วยแหละ
ซื้อไทยวัสดุเนาะ ไม่ไปต่อเพื่อนแล้ว
เอาบัวกันนะมาขาย ขายบัวมินิมอล รับหิ้วบัวค่ะ
ก็ซื้อแปดสิบเก้าหรือก็เก้าสิบสี่บาทนี่แหละจำไม่ผิด น่ารักมากสวยด้วยเด้อ มันต้องคุยลึกๆ
โก้นี่บอกคือเริ่มมา
อ๋อมันไม่ได้ถ่วมต้นมันจะอีนี่นี่นั่น
แน่บ่เห็นเหรอเห็นอยู่ ขายขามอีกแล้ว ขายโง่ได้บ่ได้ขายขาม
จะปลูกไว้ที่มันปลูกให้มันชิดกับเบลเลยนะตรงนี้ จะปลูกให้เต็มบ้านเลยจะปลูกให้มันเต็มบ้านเลยทุกคน มาก อันนี้ก็จะปลูก หน้าบ้านอย่างนี้ก็ได้นะเธอเนาะ ปลูกลงดินได้แต่อันนี้ข้างในกระถางดีกว่า
อันนี้บ้านใดๆบ้านปลูกอ่ะ
หืม ยัง
ปลูกฟังผีสวย
ก็จะปลูกฝั่งนี้แล้วก็จะปลูกข้างหน้าให้มันเต็ม เต็มเลย
ทุกคนดูสีน้ำสิ มันได้ผลแล้วนะ
น้ำเป็นสีอันนี้แล้วนะ
เห็นไหม
พรุ่งนี้เวลามันปรับสภาพน้ำนะมันตัวตกมันจะสวยกว่าแต่ว่าข้างหลังน่ะเป็นสีน้ำทะเลแบบครามเลยนะไม่ใช่สีน้ำเงินนะข้างหลังอ่ะ
ถ้าหลังซ่องครึ่ง
อันนี้ก็จะ
ถ้ามันเริ่มทั้งหลังถ้ามันเริ่มไหลมาล่ะ ไหลมาใส่น้ำ
ไม่ตรงนาเขาก็
น้ำในน้ำมันก็จะกลายเป็นสีฟ้านะครับ
มันจะปลูก
น้ำเด็กหน่อยก็เป็นสีฟ้า
มันจะปลูกให้มันเบิดน้ำมัน
เพิ่งร้อยเหยาะใส่น้ำสาดน้องน้อง
ลองปลูกดูมันจะได้ไหม ชิคๆเนาะ
อืม
เมียพี่น้อง ไปร้อยอัน ทำให้สระไปเป็นสีฟ้านะคะน้ำที่พูดมันไม่แร่นะทุกคนมันจะเป็นสีน้ำเงินพรุ่งนี้นะสระจะเป็นสีน้ำเงินจะถ่ายให้ดู
กลางคืนไม่เห็นไง กลางคืนมันยังแบบไม่ค่อยเห็น
สิได้ให้เบิ้งพี่น้อง
เอา
ณตอนนี้ต้องเปิดแบบว่าหนึ่งสองนี่ณตอนนี้นะคะมีไฟอัตโนมัติณตอนนี้นะคะก็กำลังปลูกต้นใหม่เพราะบ่อยากปลูกย้ำเว้นเพราะเพราะมันฮอน นะคะเดี๋ยวจะพามาเบิ้งพี่น้อง นี่ นะคะ นี่กำลังทยอยปลูก นี่ก็จะปลูกมาเรื่อยๆนะคะพี่น้องได้ล่มลื่นแน่นอนจะได้เห็นแบบล่มลื่นแน่นอนนะคะนี่ ปลูกแล้วนะคะนี่ นี่นี่ตัวนี้อีกนี่นี่ โต๊ะมองนี่อีกต้นหนึ่งนะ นี่ นี่
บ่ไก่พูดบ่คือบ่อยู่พี่
ฮะ ไม่ ตัวนี้จะปลูกอันนี้มองนี่เขาจะปลูกกุหลาบนี่มาให้หมด จะเป็นกุหลาบให้หมดมุมนี้ก็จะปลูกอีกอีกดอกหนึ่งมองกลางนี่กัน อาจจะเป็นดอกเข็มทั้งหมดแต่สินะ จะปลูกเป็นซัดเป็นส่วนได้พี่น้องไม่ได้ปลูกแบบเลอะเทอะเด้ เอามันแบดเบอร์ตีตัวนี้ โอ้มันแจ้ง นะคะ พี่น้อง หลังบ้านนะเฮ็ดเรียบร้อยแล้วนะคะหลังบ้านก็ไปทำแล้วเหมือนกันเบื้องตัวคอยพุ่นนะ เห็นสีน้ำเงินนี่บอ ตะกะแตนห้าตัวมึง นี่ล่างบออกได้นี่นี่ เพราะความสวยของบ้านลงทุนมากนะคะมันเดี๋ยวไปซื้อเบิร์ดลายแล้ว
ไม่ยังตาทำไมไฟ
นะคะ เอา ลงทุนหลายแห้งค่ะพี่น้องมือนี่คือแบบลงทุนด้วยกัน ซื้อต้นไม้ซื้อนั่นซื้อนี่มาปลูกนะฮะยานบ้านบ่สวยบางคนว่าทำไมไม่ทำครัวให้เสร็จนะคะครัวกำลังทยอยเฮ็ดอยู่พี่น้องส่วนเงินมันกับบ่ได้มีหลายที่ขนาดต้องไปเฮ็ดครัวหนูไม่อยากก่ออิฐขึ้นแล้วปล่อยมันโล่งจ้างขึ้นก็มีประโยชน์นะคะอะไรที่เราเฮ็ดทำได้ก่อนแล้วก็ทำก่อนอะไรที่อะไรที่แบบว่าอารมณ์อร่อยไปกับปล่อยมันไปสักก่อนนะคะพี่น้อง
มันก็อยู่ได้นะครัวมันก็ไม่มีปัญหา
อืมทำไมไม่ทำดาดฟ้าทำไมไม่ทำมุงหลังคาดาดฟ้า ขั้นคอยสีมุงดาดฟ้า คอยกระเฮ็ดบ้านสั้นเดียวซะแหละ ใช่ไหมถ้าจะทำไม่ทำดาดฟ้ามุงจะมุงดาดฟ้าก็คือไม่ทำดาดฟ้าตั้งแต่เริ่มแรกว่าเสียเงินจนเป็นแปรล้านปะนี่ดอกพี่น้องแค่แต่ข้างล่างให้เป็นห้องอ้อมออกไปแค่นั้นก็พอดาดฟ้าคือมันเป็น signature ของบ้านเอาไว้นั่งเล่นเอาเดี๋ยวโต๊ะกับอันนั้นจะปูข้างบนนะครับพี่น้องครับพี่น้องได้เห็นแน่นอนยังไม่เสร็จหนูค่อยๆเฮ็ดพยายามเฮ็ดไปทุกๆอย่างให้มันก้าวหน้าให้มันให้มันแบบเห็นพี่น้องเห็นความพัฒนาของหนูว่าหนูค่อยๆเฮ็ดไปต้นไม้อะไรพ่อขอหนูขอผู้ใดส่งมาให้ตอนหนูเอาเบิร์ด พี่น้อง
ใครอยากให้เฮ็ดบ่นั้นบ่นี่ก็ สนับสนุนด้วยนะครับ
<laughs> พออยากให้อะไรนี่ขอเงินเด้อพี่น้องเด้อ
ผู้ใดอยากเฮ็ดหยังก็ได้
หนู หนูนี่เมื่อหนูหนักกับเมื่อยแล้วหนูมีหนูมีสองคนนะคะแล้วหนูก็ไม่มีงานนะคะพี่น้องหนูไม่มีงานนะหนูหนูขายผสมหนูก็ขายบ่ได้หนูบ่ได้ ได้เป็นแสนเป็นล้านหนูก็ได้กำไรเดือนหนึ่งสามสี่พันนะคะหนูก็พอที่จะมาจ่ายค่าน้ำค่าไฟแค่นั้นพี่น้องค่ะหนูมีกันสองคนหนูเฮ็ดกันแค่สองคนเงินหนูก็ได้แค่เด็กมีรายได้แค่ YouTube นะคะพวก เงินจากขายผสมนะหนูผลกับมาจ่ายค่าน้ำค่าไฟเพราะหนูจ่ายทั้งค่าไฟในบ้านกับค่าไฟบ้านข้างนอกน้ำ นะคะพี่น้องคือจ่ายหลายทาง
รายจ่ายเยอะกว่านะ
อืม
ค่างวดรถงวดว่า
งวดรถหนูไม่หนูมีอย่างไรอย่างที่ตอนในใจถ้าหนูได้ล่ำนะคะหรือหนูมีรายได้เสริมนี่หนูก็จะสิมาคอยเติมหนูค่อยๆซื้ออีทไว้เลยก็ ตอนนี้สร้างบ่ได้จ้างแล้วนะครับเพราะว่าเพิ่นก็แม่จะเป็นคนเฮ็ดให้คนน้องเพิ่นก็คือประหยัดงบลงไปหลายนะครับเพราะน้องเพิ่นก็บ่ได้มีงบที่ต้องมาเฮ็ดแบบบึ้ม หนูน่ะทำบ้านให้มันเสร็จเพราะหนูหนูต้องการได้อยู่บ้านหนูก็เลยเฮ็ดลงบ้านหลายแห้ง มันก็เลยเบิดนะคะนะจุดจุดนี้มันก็เลยหมดนะคะ
และคาดว่าต่อไปก็จะหมดแต่กับบ้านนี่แหละค่ะ
อืม
อยากเฮ็ดให้มันแล้ว <laughs> ให้มันสวย
หนูก็เลยฟาวเฮ็ดให้มันแล้วหนูหนูอยากทำให้มันเสร็จเพราะหนูชอบต้นไม้หนูก็ไปซื้อต้นไม้อันนี้บ่ได้แพงนี่ ต้นละร้อย บางต้นอ่ะสามสิบบาทดูซื้อมาหาสามสิบบาทต้นที่ปลูกฝั่งนั้นก็สามสิบบาทนะคะ
อันนี้ของพี่พีส่งมาให้ป่ายเปิดกันแล้ว
อันนี้ป้ายเปื้อนนี่หนูก็ไม่ได้ซื้อนี่เพิ่นก็ส่งมาให้นะคะอันนี้ นี่อะไรก็ไม่ได้ซื้อหลายๆอย่างบางต้นไม้หลายๆต้นที่เพิ่นส่งมาอยู่กกเสานั่นนั่นว่างโคโลอยู่หั่นน้องเพิ่นก็ยังบ่ทันได้ปลูกเพิ่นก็ส่งมาให้น้องเพิ่นก็ดีใจหลายนะคะอันนี้ป้าพรซื้อให้นี่ป้าพรส่งมาให้ นะคะผู้ใดจะให้น้องเพิ่งปลูกอย่างงามๆมีเม็ดพันธุ์อะไรที่สวยๆส่งมาให้น้องเพิ่งกันพี่น้องเพิ่งอยากปลูกอยู่นะคะอยากเฮ็ดอยากอยากมักต้นไม้เอา บางคนทำไมไม่ทำเหมือนบ้านนี่ลุยที่น้องเพิ่งให้ไปฟังมันยังไม่ถึงเวลานะคะพี่น้องมันยังบ่ทันได้เสร็จกิจภารกิจอย่างหลายๆอย่างของน้องเพิง นะคะ
แล้วไปแนวมันเนาะ
อืมหนูยังทำไม่เสร็จนะคะทุกคนเห็นบ่ขนาดป้ายบ้านเจ้าของนี่ยังบ่ได้เสียบปลั๊กเลย เพราะอะไรเพราะมันยังไม่มีเวลาหละกันยังบ่ได้มีเงินจะไปจ้างสร้างอ้ายก็บ่มีเวลาน้องเพิงอันใดเฮ็ดได้ก็เฮ็ดสักก่อนหนูบ่สามารถจะก่ออิฐขึ้นได้เพราะหนูเฮ็ดบ่เป็นนะถ้าทำเป็นหนูต่อไฟเองแล้วหนูออกซะแล้วนี่ผ้ามงผ้าม่านก็ยังไม่ติดเลยที่ซื้อมาหนูก็ยังไม่ได้ติด นะคะพี่น้อง
ก็หวังทุกคนนะครับที่คอมเมนต์กับเบิ่งคลิปให้จบนำนะครับฟังตอนเราอธิบายด้วยแม่นว่ามีแต่ถามถามถามบางที่เขาก็ต้องการแบบ
อืม หนูน่ะยังไม่เสร็จเพราะว่าหนูน่ะหนูก็หนูเข้าใจทุกคนเลยว่าอยากอยากให้เฮ็ดแบบนี้แบบนี้แต่ทุกคนก็หวังดีทุกคนหวังดีกับน้องเพิงน้องเพิงขอบคุณหลายๆค่ะแต่ว่าน้องเพิงก็คือยังไม่มีงบประมาณนะคะบางคนมาเมียนหลายๆเมียนคือหนูน้องเพิงพยายามอธิบายฟังว่าหนูบ่มีงบแล้วพี่น้องหนูไม่มีตังค์แล้วเงินในบัญชีบ่ได้เหลือเพราะสามพันเดียวที่ใช้ได้น่ะ เพราะที่เหลือก็เป็นค่าอันนั้น ใส่ใจทั้งงวดรถค่าค่ากินค่าอยู่ทั้งค่าโอลาฟค่าอย่างสิหนูมีหลายๆอย่างที่ต้องได้ต้องได้จ่ายนะครับเพราะหนูก็บ่มีหนูไม่ได้ลำอย่างที่พี่น้องเห็นว่าหนูบ่ได้ลำหนูบ่ได้อย่างเยอะแยะนะคะ อืมแสบตาบ่
เออถ้าเงี้ยเสียอย่างแล้วก็เนี่ยหนาของตัว
นะคะนั่นแหละพี่น้องก็อยากอธิบายพี่น้องฟังซ้ำนี่ล่ะพี่น้องเอ้ยนี่กำลังปลูกกันมีสามคนทำกันแค่สามคนนะหนูเนเน่แล้วก็เจมส์นะคะพูดสร้างคูต้นไม้หนูนางขูดเมื่อยสร้างคนเป็นวิน อืม นั่งกระเทยกะอยากให้มันแล้วเร็วๆกับพยายาม เดหนูจะไม่ทำตอนกลางวันเพราะหนูทำไม่ได้เพราะหนูวิ่นหัวหนูจะสู้แดดไม่ได้ถ้าอากาศร้อนๆมากหนูหนูจะหน้ามืดเพราะหนูน่ะหนูหนูไม่ได้ออกแดดตั้งแต่เขาวงการหนูคือหนูบ่ได้ตากแดดเลยนะครับพี่น้องว่าอีหลีหนูบ่ได้ล่ำตากแดด หนูออกกลางวันออกได้แต่ให้หนูจะไปยืนแบบคูต้นไม้จังสิหนูเฮ็ดบ่ได้หนูเป็นวิงง่ายแล้วก็ตาหนูก็ไม่ได้หนูตาหนูก็แพ้แสงด้วยนะครับทุกคนหนูก็จิบหน้ามืดไวๆนะคะ นี่แหละพี่น้องคะก็จะเฮ็ดเดี๋ยวถ้าอัปเดตทำไมพวกน้องไม่อัปเดตบ้านได้อัปเดตให้เบิ่งแน่นอนค่ะพี่น้องค่ะขออนุญาตปลูกครับมันสวยงามแบบว่าพ่อแม่พี่น้องเบิ่งบอกโอ้ยบ้านอีห่านี่คืองามแท้จะสิแม่เขาจะให้ดูเจ้าส้มคอยแบบนี้บ่นว่าบ่นว่าทำไมไม่ปลูกตรงนั้นปลูกตรงนี้ขอเวลาคอยในเด้อนิดนึงขอเวลาเพิ่งนิดเดียวนะคะ
อืม ผู้ใดอยากให้มันบ่ได้มีหยังก็สนับสนุนด้วยนะครับถ้าเกิดเห็นบ่ใดมันขาดมันเกินก็สนับสนุนแค่นั้นนะครับ
เพราะว่าน้องเพิงยังแล้วก็ไม่มีแม้กระทั่งเวลาที่จะดูแลตัวเองเลยนาดำคำเขียดแห้งซูมือนี่
อืมมีแต่คนว่าดำลง
เออบ่มีเวลาดูแลเจ้าของนะครับพี่น้อง
ตากแดดนะ
คือ ทุ่มทุนในการเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานนี่หลายหลายแห้ง ซื้อขับรถไปซื้อโคงซื้อของไปกลับไปกลับนี่แม้กระทั่งห้องน้ำเนี่ยกระจกสีแย่งแขวเจ้าของกันยังบ่มีเวลาไปซื้อแล้วก็บ่มีเงินสิซื้อเลย เออพี่น้องพอซื้อมาแล้วก็ช่างเพิ่นก็ไม่ว่างนะคะต้องถ่ายช่างพร้อมทุกอย่างแบบ โอเคนะเพิ่งจังสิ รออัปเดตบ้านนะคะ รออัปเดตความสวยงามได้เจอกันแน่นอนนะคะ ทุกคนค่ะ ไปแล้วพี่น้องคะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้น้องผึ้งด้วยนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรักเอ็นดูน้องผึ้งกับเจมส์จังนะจ๊ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบายได้ไหม
เอาละบ๊ายบาย
นั่งสองหมออยู่